ปู่บาดนี้
ฮับโยมหลายเส้นเลือดในสมองตีบ
เป็นโรคที่ประจำตัวบ่ครับปู่
แม่น เคยเป็นเช่นเองล่ะ
อาการดีขึ้นแล้วบ่ปู่เดี๋ยวนี้
ตอนนี้มันเมื่อย ตอนนี้เพลีย
เมื่อยเพลีย เข้าได้จักมื้อแล้วครับนี่
4 มื้อนี่
4 มื้อ เอามนตการไปถ่ายปู่ ปู่มื้อใดปู่
มนตการมาถ่าย วันที่เท่าไหร่แล้ว 22 23
ครับ
ปู่จังใดก็รอเลขอันนี้ซะก่อนเนาะปู่
เลขอันไหน
รอเลขอัน
ปู่เราบ่ได้มาเอาเลขหรอก เรามาแจ้งข่าว
บ่แม่นปู่มีแนวทางบ่
ปู่สิฝากแนวทางบ่ปู่
ปู่ตัวใดเจ้าค่ะปู่
อยู่นำมนตการหมดแล้วตัว
มนตการก็บ่ได้เอานำเพิ่นมาลงเด้ปู่ มีแต่เบิ่งซื่อ
ลงอยู่ ข้อยลง
ลงอยู่บ่ แต่ว่าเฮฮาบ่ทันได้ลงหรอกปู่
อันนี้ยังล่ะ 40 บ่
เช้าแหนมบอก 40 เรียน
ยังก็ปู่
บ่ได้บอก 40 เรียนหรอก
ที่ไสล่ะ ข้าน้อยเบิ่งแล้วคิดได้ละบัด
เฮาให้มนตการไป 269 นะ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
269 เอ้า ก็งามอยู่เดะล่ะปู่ เลขตัวนี้
เอ้ย เลขรถข้าน้อยเลย
บ่งามสิว่าจั่งใด เฮาคำนวณได้ เลขคำนวณเฮาคำนวณได้ 269 เลขล่าง 07 น่ะ
โอ้ย ปู่แฮงเก่ง
ปู่เราโทรมาให้ข่าว
เรามาให้ข่าว เราบอก
เพราะว่าข้าน้อยเมมเบอร์หนึ่งน่ะ เป็นชื่อปู่อยู่ บัดนี้เบอร์นี้เป็นเบอร์แปลก บ่ได้เมมไว้ สิได้เมมไว้เด้ปู่เบอร์นี้
ฟังนะ
ครับ
นอนเตียงที่ 26
เตียงที่ 26 ปู่สถานธรรม เด่นเลย ปู่เด่นเลย
เอา บันทึก บันทึกเสียงปู่เลย
บันทึกไว้แล้ว
ขออนุญาตบันทึก
บันทึกแล้ว บันทึกแล้ว บันทึกอยู่เดี๋ยว
เป็นหยังบุญปู่โทรมาบอกแต่เช้าเลย
ตี 5
เลขที่หลวงปู่ให้มนตการไปน่ะ 269
ครับผม
นอนเตียงที่ 26
ครับผม
ขณะนี้ย้ายมาห้องพิเศษที่ 4
ครับ
นะ อยากได้สามตัวก็เอาไปใส่กันเอา
264
269
กับ 269
แม่น
ปู่มักคู่ใดหลายที่สุดปู่
มักคู่ 269 กับ 26
269 กับ 26
ปู่อัน 404 กับ 303 นี่เด้เจ้าค่ะปู่
ปู่บ่ได้บอกอันนั้น
ปู่บ่ได้บอกเด้อ
แต่ว่ามันมี 69 กับ 94 มันบ่เลขปู่นี่
เลขปู่มี 69 มี 7 มี 47 49 จ้า
แล้วปู่เปิด
ที่ให้มนทการไปอันมีเท่านั้น
ครับ
นี่นะข้าน้อย
แต่มาป่วยที่นี่นอนเตียงที่ 26
ครับผม
26
ฟังดีๆ นะ
ฟัง ฟัง
ส่วนเลขมงคลนั่นมีแต่เลข 9
ครับ
เลขมงคลของนายกทักษิณนั่นก็ 9 9 9 9 สี่โต
99 บาดนี้ข้าน้อย ปู่ ข้าน้อยขออนุญาตเขียนตัวเลขก่อนเด้อปู่ ปู่เมื่อยบ่ปู่ เดี๋ยวนี้สิเว้านำข้าน้อยได้อีกต่อไปบ่ล่ะนี่ คือจั่งใด คือเมื่อยอยู่
ยังบ่ตาย ยังเว้าได้อีกอยู่ ยังบ่ตาย
<laughs> ย้านปู่เมื่อยอะนะ เอา บัดนี้ ข้าน้อยสิขอเขียนปู่ สามตัว บัดนี้ ตัวใดแน่ก็ปู่
บัดนี้ตัวเลขฟังซะก่อน
ครับ
เลขคำนวณของนายกทักษิณที่เพิ่นเข้าพรรคเพื่อไทยนั่น มีแต่เลข 9 แต่ว่า 9 นั่นกระดกหัว 9 กระดกหัวกลายเป็น 69 969 เข้าใจบ่นี่
เก้ากระดกหัว
เออ
969 ติปู่
แม่น นี่เลขนายกทักษิณ
969 แล้วก็ตัวใดอีกปู่ บาดนี้กำลังเขียน
มีเท่านี้แหละ แล้วก็เลขของปู่เอง เลขของปู่เอง ปู่มัก 269
269 269 แล้วมีตัวใด มีตัวใดอีกปู่ บาด
เลขสองตัวก็ 26 กับ 69 เท่านั้น
26 69
แค่นี้แหละเลขอะ
เอาอันที่มันมาตรการว่าคือว่ามี 70 นำนี่ เอาอยู่บ่ปู่
อันนั้นเลขคำนวณ
โอ้ เลขคำนวณ ก็สิบ่ได้เอาคือเก่าหรอกปู่ หามันออกคำนวณเด้
เออ
คำนวณ คำนวณมีตัวใดแน่ปู่
สูตรคำนวณนั่น อาจารย์หวานนี่บ่ปู่
หวานได้อีก
แม่นปู่สถานธรรมซอง 50,000 น่ะบ่จ้ะ
ฮะ
เนี่ย
หวาน
ว่าการไปถ่ายอยู่นี่ที่ไอ้ที่แก่นแล้ว มันคือมี 404 303 967 แล้วก็ 9469 แม่ปู่
โอ้ บ่แม่นดอก
คนละปู่
คนละปู่บ่เนาะ
อันนี้ปู่สถานธรรม
ปู่สถานธรรม พรหมปัญโญน่ะแม่นบ่จ้ะ
เดี๋ยวนี้ปลอมเยอะ
อ๋อ
ของปู่
ปลอมเยอะ
แม่น แม่น แม่นปู่
อันนี้ตัวจริงเสียงจริงบ่ปู่นี่
แม่น
ตัวจริงเสียงจริงนะครับ ปู่สถานธรรม ที่ข้าน้อยเคยโอนอันเงินเอฟซีมาให้ 4,000 เนี่ย ถูกต้องบ่ปู่นั่นครั้งนั้น
แม่นนะ
ครับ ข้าน้อยโทรไปก็มีเป็นเลขาเสียงผู้หญิงรับ ถูกต้องบ่ปู่
ถูกต้อง
ครับ เอา สำหรับเลขคำนวณมีตัวใดแน่ก็ปู่
เลขคำนวณก็มี 269
ครับผม
269 แล้วก็ 47
269 มี 47 ครับผม
47 49 เท่านั้นหนึ่งที่ให้ไปนั่น เลขคำนวณ
49 อันนี้เป็นล่างหรือเป็นบนปู่
สับเอา ล่างก็ได้ บนก็ได้ สับเอา
บนล่างเด้อพี่น้องเด้อ
ปู่ แม่นปู่เราเจาะจงอันใดอันหนึ่ง ปู่ก็บ่รู้คือกันล่ะเนาะ
เทิงคิดนำปู่ ย้านปู่เมื่อยเด้อ
แม่น
โอ้ ให้ปู่ส่วงเซาไวๆ เด้อเจ้าค่ะปู่
มาเยี่ยมหาได้ไหม อยู่พุทไธสง
อันใดก็ปู่
มาเยี่ยมหาให้กำลังใจสดๆ อยู่พุทไธสง
เยี่ยมหลาน
เออ บัดนี้เลขห้องกับเลขเตียงหั่น มันตรงกันกับเลขคำนวณ
ครับผม ก็เลยสิเน้นตัว 26 นี่บ่ปู่
แม่น
เน้นไปที่ 26 นะครับ วงกลมให้เลย
26 กับตัวใหม่คือ 69
26 กับ 69 นะครับ 47 74 เน้นบ่ปู่
อันนั้นธรรมดาปกติ
เป็นตัวกัน
เป็นตัวกันธรรมดาปกติ
กันตัวรอง
กันธรรมดา
เด่นเน้น 26
เอ้า <coughs> ข้าน้อยก็บ่สบาย ไอ ไอ เอา ขอให้ปู่ส่วงเซาเด้อปู่เด้อ หายเจ็บ
เจริญพร
ครับ
อันใดจากกองสลากก็โทรมาบอกแหน่
อันใดก็ปู่
อันใดจากกองสลากก็โทรมาบอกแหน่
โอ้ย ปู่ก็แม่นอยู่แล้วเนาะ <laughs> สิเอา ยังเอา สิเอาอยู่บ่ล่ะปู่
เอาตัวเนาะ
เอาไปเบิ่งใส่กันเนาะปู่เนาะ
แม่น
มันสิเข้ากันตรงกันบ่
กำลังจัดงานเทศน์มหาชาติ บ่มีเงินจ้างเพิ่นอยู่นี่
เอาจ้างเท่าใดล่ะปู่ เงินเทศน์น่ะ
เงินเทศน์กับพระองค์ละ 3,000 มั้ง
ครับ
ทั้งหมดสี่องค์
สี่องค์ สี่องค์
แม่น
องค์ละ 3,000 มื้อใดปู่
วันที่ 31
31 ข้าน้อยซอยหนึ่งองค์
สาธุ
ซอยหนึ่งองค์
สาธุ บุญรักษาให้คุณโยมเฮฮาถืกรางวัลที่ 1 เด้อ หรือไม่ก็ให้ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงาน
สาธุ
สาธุ
อาการเจ็บอาการป่วยก็อย่าได้มี ให้ครอบครัวของคุณโยมเจริญรุ่งเรืองตลอดไป ตลอดไปเด้อ
สาธุ
โอ สุขังพลัง บุญรักษา บุญรักษา
สาธุ หนึ่งองค์ องค์ละ 3,000 เนาะปู่
แม่น
มันให้มันแตกเนาะ
ครับ
เลขแตกนี่ก็บ่ยากดอกปู่
วันที่ 31 เดี๋ยวข้าน้อยจะโอนบัญชีเก่ายังบ่เนาะ หมายเลขบัญชีเก่า
วันที่ 30 เพิ่นเทศน์คาถาพันกับมาลัยหมื่นมาลัยแสน
ครับผม
ปู่สิมาลงโอ่งน้ำมนต์ ค่อยจะเบิ่งโอ่งน้ำมนต์เอา
ครับผม
อีกเทื่อหนึ่งอะ ไปมาเบิ่งโอ่งน้ำมนต์เอา
โอ่งน้ำมนต์
โอ่งน้ำมนต์ ในหลังจากพิธีเสร็จเนาะ จะมีตัวเลขอยู่โอ่งน้ำมนต์แม่นบ่ปู่
วันที่ 30
ครับ วันที่ 30
เพิ่นสิเทศน์คาถาพันกับมาลัยหมื่นมาลัยแสน
ครับ
วันที่ 31 เพิ่นเทศน์ในเรื่อง
ครับผม เอาปู่ ข้าน้อยขอทวนตัวเลขปู่ ย่านปู่เมียสำหรับแนวทางตัวเลขปู่สถานธรรม มาย้ำนะครับ อยู่ดีๆ ปู่โทรมาตี 5 นะครับ บ่ฮู้จักว่ามันเบอร์ไผนะครับ <clears throat> แนวทางตัวเลขคือ 969ถูกต้องบ่ปู่ แล้วก็269เน้นไปที่26กับ69อย่าลืมกลับตัวเลขส่วนมากเลขปู่ได้กลับบ่ปู่
ยังว่าแต่คนที่กลับ
เอาเดี๋ยวแต่สิกลับเด้อพี่น้อง ต่อไปเลขคำนวณเลขคำนวณนี่47กับ49นี่ก็น้อยเขียนนี่ถูกต้องบ่ปู่49 47 49นะครับ เอาในส่วนของครั้งนี้ก็เป็นบุญผ้าวาสนาทรงปู่จู่ๆโทรมานะครับ มาบอกบุญที่ห้าก็ ร่วมทำบุญไปกับปู่ 3,000 บาทได้ปู่เด้อเดี๋ยวจะโอนให้นะครับ
สาธุ
ครับ กราบขอบพระคุณปู่หลายๆปู่
บุญรักษาเจริญพร
ครับกราบนมัสการครับ